สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักกลางวันนะคะ เดี๋ยวดาจะไปซื้อผักให้พี่ลำไส้เขาบ๊ายบายหน่อย <laughs> เอาอะไรมั่งวันนี้ อ่า ผักชี ผักชี พี่ลำไส้อยากได้ผักชี อ่าสะระแหน่ ต้นหอม เดี๋ยว <laughs> ไปซื้อของให้พี่เขาก่อนนะคะ
วันนี้แดดดีค่ะเพื่อนๆ คนเริ่มจะ ไม่ใส่เสื้อแขนยาวกันแล้วใส่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวกันแล้ว มีแต่เสื้อกั๊กค่ะ ดาก็ใส่เสื้อกั๊กนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ร้านอยู่ตรงนั้นค่ะ เดินไม่ไกลประมาณห้าร้อยเมตรจากร้านของเรานะคะเพื่อนๆ เดินออกมาเจอบรรยากาศคนเขากำลังโปรโมทร้านพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็กำลังถ่ายโปรโมทร้านเขานะคะ นี่ค่ะเยอรมัน อันนี้ค่ะดาก็เดินมาถึงร้าน ร้านขายผักแล้วเป็นร้านของตุรกีตุรกายบ้านเราบ้านเราเรียกภาษาอะไรก็ไม่รู้ ตลกดีค่ะเพื่อนๆเดินผ่านเขาขอเก็บข้าวเขานิดนึงให้เพื่อนๆดู ฝรั่งก็ต้องมีการโปรโมทร้านค่ะ ถ้าไม่โปรโมทร้านมันก็จะ คนก็จะไม่ เห็นนะเนาะคนรุ่นใหม่มีการโปรโมทร้านเราจะอยู่รอดนะคะ เนี่ยดามาถึงแล้วเขาว่ายังไงเปิดเห็นไหมเพื่อนๆมีตั้งหลายอย่าง นะ วันนี้ดาจะเอาอะไรดี ผักสีเขียวเป็นใบไม่มี มีแต่ไอตัวที่เป็น ไม่ใบ เพราะเป็นใบหรือว่าอยู่ข้างในเราก็ไม่รู้ โอ้อยู่ข้างใน นี้ดาจะเอามะม่วง อ๋อ เราต้องเอาสักหน่อยเพื่อนๆ อืมเห็นไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ไม่รู้เขาอนุญาตถ่ายหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร ดาเป็นลูกค้าเขา เขาคงไม่ว่านะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ผักชีเดี๋ยวดาจะไปเอานะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นร้านแขกนะคะ เดี๋ยวดาจะหยิบเลย เขายังมองไม่เห็นดาก็ถ่ายซะเลย ตลกดีค่ะเพื่อนๆ ดายังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยนะ <laughs> พามาผจญภัยอีกแล้วดาเอ้ย นี่ค่ะ อันนี้ดาจะเอา อันเนี้ยหนึ่งกรัมเอาไปสองกรัมดีกว่า แล้วก็สะระแหน่ที่สวนก็มีแต่พี่ลำไซบอกเอาไปเผื่อหนึ่งกรัมนะ แล้วก็อะไรดี ผักชีหนึ่งกรัมนะ โอเค โอเคค่ะ แล้วก็ผักโขมจะเอาไปกิน ไม่ดีกว่า เนี่ยเพื่อนๆเขาก็จะมีขนมด้วยนะคะ ฮัลโหล <laughs> เนี่ยขนมตุรกีนะคะ เราจะให้ดูบริเวณร้านนิดนึง เขาก็จะจัดมุมน่ารัก แล้วข้างในก็จะมีอาหารพวกสดนะคะ สลัด Die andere Farbe, äh, ohne Kern oder mit?
Ohne.
Okay. Welche besser, die bunte oder die dunkel?
D, D, D.
Okay.
Da nicht gut, ich habe extra nicht geschnitten. Drei Tage, die bleibt da.
Okay.
Ich habe neue Ware.
Okay, okay. Ne, nehme ich gerne die gute und die Hälfte nur, ja? Danke. เนี่ยค่ะเขาเป็นเอ่อเอ่อพี่ลำไซเขาจะมาซื้อที่ร้านนี้ประจำนะคะเพื่อนๆเขาเป็นผู้ชายน่ารักค่ะอืมทันสมัย ร้านเขาจัดสะอาดมากเลยค่ะเพื่อนๆนะเนี่ยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ไก่เขาก็จะเป็นคนประเทศมุสลิมเขาจะต้องกินไก่ที่ว่าฆ่าเองเพราะก่อนที่ จะฆ่าไก่เขาจะต้องมีการสวดก่อนนะคะสวดขอขอขอเอาชีวิตขอขอพระเจ้าก่อนนี่คือสาเหตุว่าทำไมคนประเทศนี้คนแขกนะเขาถึงไม่กินเนื้อสัตว์จากที่คนอื่นร้านอื่นเขาทำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะต้องทำการสวดขออนุญาตก่อนที่ดาสอบถามเพื่อนมานะคะโอ้ Danke, ja.
Kommst du morgen wieder?
Ja, wir kommen
Heute essen?
wir, wir kommen, wir kommen jeden Tag. Meine Kirchen kommen hier Gemüse kaufen. Wir haben Restaurant hier.
Ja?
Wir sind Nachbarn, weißt du. <laughs> Wir kommen selten, nur sie kommen. Heute drehe ich ein bisschen. นี่นะคะไส้กงไส้กรอกทุกอย่างจะเป็นของมุสลิมนะคะแต่ว่าเขาจัดร้านได้ดีมากเลยค่ะมุมผักสดผักหัวนี่นะคะอ่าก็จะมีหอมมันเนี่ยดาก็ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้หอมยาวจังเลยหอมหอมขาวหอมยาวหอมแดงก็อะไรล่ะมันเทศกะหล่ำปีแข็งมากเลยตัวนี้เพื่อนเอาไปทำปอเปี๊ยะนะคะอันกะหล่ำปีม่วงอันนี้ก็อันนี้เขาเรียกโคลาบีจะแทนส้มตำได้หน่อยกรอบค่ะเพื่อนๆแล้วก็รูทบีทโรสบีทแล้วก็กระเทียมถ้ามาสดๆเอาไปดองได้นะคะนี่อันนี้ก็หัวอะไรก็หัวคล้ายๆ celery หัวขึ้นช่ายอะไรพวกนี้ค่ะเอาซ่าๆหน่อยค่ะเนี่ยอ๋อโอ้ fast vergessen Frühlingszwiebeln siehst du เนี่ยค่ะร้านชื่อร้าน Feinkost เมฟลานานะคะอ่าสะอาดแล้วก็สดมากเลยค่ะของที่นี่ฮัลโหลฮัลโหล อันลูกค้าอีกแล้วค่ะเมืองมันเมืองก็ไม่ใหญ่มากแต่เป็นเมืองที่ว่าดีมากค่ะ โอ้มาเจอแอปเปิลเพื่อนๆเอาแอปเปิลไปสักลูกสองลูกดีกว่า แอปเปิล เผื่อจะได้เป็นซินเดอเรลล่ากับเขาอะค่ะ ซินเดอเรลล่าใช่ไหมคะเพื่อนๆเขาเรียกอะไร เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เอาไปสักสองลูก อ๋อต้อง เลือกลูกดีๆหน่อย โอ้ โอ้ ทุกลูกเดี๋ยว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  เอาลูกที่มันเข้ากับเรากับเรานะคะเพื่อนๆ โอเคเอาสองลูกว่าจะเอามะม่วงเปลี่ยนใจเป็นแอปเปิลแล้ว มะม่วงกินมาก มะม่วง เพื่อนๆถ้ามะม่วงกินมากก่อนนอนนะดาจะบอกนะคะว่าผมจะร่วงนะคะเพื่อนๆงั้นดาจะเอา แอปเปิลไปไปคิดตังก่อนนะคะ เอาอะโวคาโดไปสัก ลูกสองลูก เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆเอาไปเพิ่มอีก อะโวคาโดกับแอปเปิล แอปเปิลซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่า นี่ค่ะ ถ้าใครอยู่เขตนี้แวะมาอุดหนุนพ่อค้าคนนี้ได้นะคะใจดีมากเลยค่ะ นี่เขาก็จะมี แตงโมทำแบบนี้เรียบร้อยนะคะใครอยากกินก็ยกไปเลยแต่ต้องจ่ายตังค์นะคะเข้าไปจ่ายตังค์ก่อนห้ามยกแล้วเดินไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยโอ้ยไม่เคยเห็นเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้คือกระหล่ำปีกระหล่ำปี ลูกผสมมั้งคะเพื่อนมันเป็นแถบสีม่วงด้วยไม่เคยเห็นค่ะ อืม นี่คือเจ้าของใหม่นะคะเพื่อนๆเขามารับช่วงต่อแต่นิสัยดีมากเลยเจ้าของเก่าเดาเคยมีปัญหากับเขาค่ะเพราะว่าเออเพราะว่า เขาถามดาว่าใช่เธอใช่ไหมตอนที่เราไปจ่ายตังค์เมื่อก่อนอ่ะเขาบอกใช่เธอที่ไหมที่ซื้อผักโขมของฉันแล้วก็เอาเฉพาะใบมันแล้วก็ต้นมันอ่ะวางไว้ข้างล่างอ่ะบอกไม่ฉันไม่เคยทำแบบนั้นแล้วฉันไม่ใช่นิสัยแบบนั้นเออ บอกว่าฉันจำเธอได้มันต้องเธอบอกโอ้โหเพื่อนๆนะ อย่า โอเคพี่ฟี่
Alles?
อย่า นั่นแหละค่ะดาก็เลยพูดกับเขาว่าเธออย่าอย่ามาเอ่อเอ่อโทษคนสุ่มสี่สุ่มห้านะฉันเอ่อเป็นเพื่อนบ้านของเธอฉันมีร้านอาหารอยู่นะเธอถ้า
Spinat,
Spinat
Kräuter.
อ่าฮะ
Das ist Rucola, das ist Bärlauch,
อ่าฮะ อ๋อ
genau wie äh, Knoblauch, ja?
โอ้ใช่ใช่ อันนี้ Bärlauch อันนี้ภาษาเยอรมันเรียก Bärlauch มันก็กระเทียมป่านะคะเพื่อนๆ ที่เขาไปเก็บกันน่ะ ดาไม่มีปัญญาที่จะไปสามารถหาพบเจอมันอยู่ตรงไหนเอ่อได้ซื้อเอาแล้วกันนะคะเพื่อนๆ Ich habe gehört, meine Leute hat äh, sehr viel Video gedreht. Diese Bärlauch gibt es im Wald.
Ja?
Ja, ganze Menge.
Das ist schön.
Ja.
Geschmack.
Oh. Hello to Thailand.
Hallo, wo? Thailand.
<laughs> Hallo น่ารักมากค่ะ
Ah.
ลูกค้าเออร้านร้านที่เรามาซื้อประจำ
Türkisch, Türkisch, sagen wir.
Ja, ja, บอก ich habe schon gesagt, du bist netter Mann und sehr sauber Laden und
Dankeschön.
wir kommen immer hier kaufen für unser Geschäft, ne? Unser Kirchen kommen immer. Okay.
Draußen auch, hast du schon?
Ja, ich drehe gleich. นี่ค่ะ ดาได้ของแล้วนะคะเพื่อนๆ ดาก็จะไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
Dankeschön.
นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ดายังเล่าไม่จบนะคะ ร้านที่ดาไปซื้อผลไม้อะค่ะ พอดีว่าเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะคะ เขาบอกว่าเธอแน่นอน เธอที่มาเอาใบผักขมเอ่อเอาเฉพาะใบแล้วก็ไอ้ต้นมันอ่ะเธอตัดทิ้งวางอยู่ข้างล่างดาบอกว่าไม่ใช่ฉันบอกว่าต้องใช่เธอแน่นอน ฉันจำได้บอกเธออย่ามาเอ่อพูดอย่างนี้นะเนี่ยบอกฉันบอกว่าไม่ใช่ฉันมันก็คือไม่ใช่ฉันนะบอกเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเขาก็มองโอ้ยแขกนะเวลามันผู้หญิงนะคะ ถ้ามันงี่เง่ามันก็งี่เง่าจริงๆอะค่ะเพื่อนๆบอกว่าต้องใช่เธอแน่นอนฉันก็บอกว่าไม่ใช่ฉันเธออยากรู้ไหมว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันเป็นเพื่อนบ้านกับเธอนะเออฉันมีร้านอาหารอยู่ฉันจำเป็นไม่มีความจำเป็นที่จะทำแล้วอีกอย่างไม่ใช่นิสัยของฉันที่จะทำแบบนั้นก็เลยบอกว่าแต่ต้องเป็นเธอแน่นอนบอกเธอเธอหยุดพูดได้แล้วนะอย่างเงี้ยดาก็เลยบอกว่าฉันจะไม่ชอบนะถ้าเธอพูดเท็จการพูดเท็จมันเป็นสิ่งไม่ดีเธอรู้ใช่ไหมเรื่องอะไรเธอจะต้องมาพูดเท็จใส่ฉันฉันเป็นลูกค้าเธอนะเขาก็บอกว่าเอองั้นเธอบอกฉันได้ไหมเราก็เลยบอกว่าเพราะตอนนั้นดาปั่นจักรยานแล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็ปั่นจักรยานผู้หญิงคนไทยคนที่เคยเอ่อไปทำความเสียหายให้เขาเราก็คิดว่าเป็นดาใช่ไหมคะเพื่อนๆเอ่อแล้วทีนี้ก็เอ่อไงล่ะเพื่อนๆเอ่อดาก็บอกว่าเธอฉันจำเธอได้เธอปั่นจักรยานใส่เสื้องั้นฉันใส่เสื้อสีลายใส่เสื้อกันหนาวสีลายเขาบอกว่าเธอใส่เสื้อกันหนาวสีชมพูฉันยังไม่เคยมีเสื้อกันหนาวสีชมพูเธอเธอจะว่ายังไงข้อนี้เธอจะตอบฉันได้ไหมเขาก็เลยเงียบถ้าเธออยากรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันจะให้ที่อยู่ได้นะฉันมีหลักฐานทุกอย่างว่าฉันไม่เคยมาทำอะไรแบบนั้นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆมันก็เลยเป็นอะไรที่หลังจากนั้นดาก็ไม่เข้าร้านนี้อีกเลยหลังจากนั้นมีการส่งมอบเซ้งร้านเนี่ยผู้ชายคนนี้นิสัยดีมากแล้วดาก็เลยมาอุดหนุนเขาค่ะ